สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกัน เป็นจะเรียกว่า episode แรกก็ได้นะครับของ ช่องอย่างเป็นทางการที่ผมตั้งขึ้นมาใหม่ ช่องนี้ผมใช้ชื่อว่า Tech and Auto Talk นะคือจริงๆผมเองก็มีรายการที่ชื่อว่า Auto Talk ทาง FM 96.5 นะถ้าใครติดตามทางวิทยุเนี่ยก็คงจะ ได้รับฟังกันเป็นธรรมดานะทุกๆวันอังคาร 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่มนะครับแต่ว่า ผมพยายามจะ ทำ channel ตัวนี้ขึ้นมาเพื่อ ให้กับท่านผู้ฟังที่บางคนไม่มีโอกาสได้เห็นภาพนะผมก็พยายามจะเอาภาพมา insert ในวิดีโอ นี้นะซึ่งก็เลยตั้งเป็น channel พิเศษขึ้นมาเรียกว่า Tech and Auto Talk นะก็คือเทคโนโลยีแล้วก็ Auto Talk นะครับเอามาผสมกันนะครับวันนี้ถือเป็น episode ที่1นะผมก็อยากจะเอาเรื่องของเทคโนโลยีนะที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์ไฟฟ้านะครับ โดยเฉพาะยานยนต์ไฟฟ้าที่เป็นทั้ง2ล้อและ4ล้อนะครับนะที่เป็นวันนี้จะมาพูดพิเศษในเรื่องของ3ล้อด้วยนะครับนะเพราะว่าไปเจอข่าวข่าวหนึ่งที่ ประเทศอินเดียเขามีสตาร์ทอัพที่ทำตุ๊กตุ๊กไฟฟ้าออกมาขาย นะแต่ว่าความพิเศษของตุ๊กตุ๊กที่ไฟฟ้านี่เป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ครับ เอาเริ่มที่ข่าวแรกกันก่อนเลยนะครับเรื่องของรถตุ๊กตุ๊กไฟฟ้าที่ผมพูดถึงนี่แหละนะครับโดยที่ตุ๊กตุ๊กไฟฟ้าคันนี้เนี่ยพิเศษตรงที่ว่าถ้าใครเห็นในข่าวต่างประเทศเรียบร้อยแล้วเนี่ย โลโก้ด้านหน้าของตุ๊กตุ๊กคันนี้นะครับเขาจะเป็นโลโก้ของยี่ห้อรถยนต์ชื่อดังยี่ห้อหนึ่งนะนี่ผมเอารูปขึ้นมา ให้กับ ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ รถตุ๊กตุ๊กคันนี้ดูหน้าตานะเหมือนกับรถตุ๊กตุ๊กทั่วไปเลยเหมือนตุ๊กที่บ้านเราเนี่ยแหละครับแต่ว่าก็จะมีที่ใส่แบตเตอรี่นะถ้าใครดูตรง ที่นั่งคนขับก็จะมีที่เป็นเส้นสีแดงๆคาดดำเนี่ยนะครับก็จะเป็นช่วงของการติดตั้งแบตเตอรี่นะซึ่งเป็นแบตเตอรี่ขนาดแบบลิเธียม ชนิดพิเศษที่ใช้ในรถยนต์ performance car เลยแหละนะครับแต่ว่า แบตเตอรี่อันเนี้ยพิเศษตรงที่ว่ามันเป็นแบตเตอรี่ second life ก็คือเป็นแบตเตอรี่ที่ถูกโละทิ้งจากรถ performance car มาแล้วแล้วก็เอามาถูกใส่ในรถที่เป็นตุ๊กๆไฟฟ้าแทนแต่เขาก็ยังคงความเป็นสปอร์ตนะทำขอบยางสีแดงนะครับแต่ถ้าใครซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับก็จะเห็นภาพของโลโก้นะฮะของ เจ้า Audi คันนี้นะครับ นี่ผมซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับ จะเห็นโลโก้ Audi เห็นไหมครับ นะอยู่ตรงนี้แหละครับด้านหน้าเลยครับนะก็จะเป็นโลโก้ที่พวกเราก็จะเห็นกันได้ชัดนะว่าเฮ้ย มองแต่ไกลนี่คิดว่าเป็น ตุ๊กตุ๊กของ Audi นะครับแต่จริงๆไม่ใช่นะครับตุ๊กตุ๊กคันนี้เนี่ยเป็นตุ๊กตุ๊กที่เกิดจากความร่วมมือ ของ บริษัทเยอรมันกับอินเดียก็เป็น startup company บริษัทหนึ่งเขาตั้งชื่อว่านูนามนะครับซึ่งก็ นูนามนี่ก็ผลิตตุ๊กตุ๊ก3ล้อนี่แหละครับนะเห็นไหมว่าเจ้าตุ๊กตุ๊กคันนี้เนี่ยนะครับมัน มีความพิเศษตรงที่ว่า มันคือตุ๊กตุ๊กไฟฟ้าที่เขาพยายามจะเอา เทคโนโลยีของรถยนต์ไฟฟ้าใส่เข้าไปนะโดยที่ นูนามเนี่ยเป็นการร่วมมือกันของบริษัทอินเดียกับบริษัทเยอรมันครับนะพูดถึงขนาดนี้คงจะพอรู้แล้วล่ะว่าทำไมถึงเอาแบตเตอรี่ของ Audi มานะครับแล้ว Audi ตัวนี้ก็เป็น Audi e-tron ซะด้วยนะครับ บริษัทสตาร์ทอัพบริษัทนี้เนี่ยเขามีคอนเซปต์ที่ค่อนข้างชัดเจนคือเขารู้ว่ารถ Audi e-tron หรือรถยนต์ไฟฟ้าที่เป็นของ Audi หรือแม้ของแบรนด์อื่นก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเป็นรถ performance car เนี่ยใช้ไปสักพักหนึ่งเวลาอัตราเร่งมันไม่ปรูดปราดเหมือนเก่าหรือการเก็บประจุได้ไม่เยอะเหมือนเก่าเนี่ยมันก็จะถูกถอดออกแล้วก็เปลี่ยนใหม่เพื่อให้ตอบสนองต่อความต้องการของผู้ใช้รถประเภทนั้น แต่ในความเป็นจริงแล้วแบตเตอรี่พวกนี้เนี่ยมันยังมีประสิทธิภาพอยู่ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้ต่อเนื่องอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นคอนเซปต์ง่ายๆของบริษัทสตาร์ทอัพแห่งนี้ก็คือว่าพยายามที่จะเอา แบตเตอรี่ มาแบตเตอรี่ที่ถูกปลดระวางจากรถซุปเปอร์คาร์หรือรถ sport car เนี่ยเอามาใช้ในรถที่มี สมรรถนะน้อยลงนะก็เอาไว้ใช้แค่วิ่งระยะใกล้ๆไม่ไกลมาก ไม่ต้องการความปรูดปาดอะไรมากนัก นะครับนี่ถือว่าเป็น ครั้งแรกนะที่มีการเอาแบตเตอรี่ของรถซุปเปอร์คาร์เหล่านี้เนี่ยเอามาใส่ในรถตุกๆนะครับ แล้วก็ตุกๆคันนี้เนี่ยนะฮะ ก็เรียกว่า ถ้ามองผิวเผินมองแวบๆอย่างเงี้ยท่านผู้ชมมองรูปนี้เนี่ยก็คิดว่าเป็นตุกๆเมืองไทยนี่แหละครับแต่ว่าถ้ามองลึกลงไปนะเราจะเห็นว่าไฟหน้าเขาจะเป็น LED นะดูทันสมัยขึ้นนะครับแล้วก็ข้างหน้าก็จะมีโลโก้ Audi แล้วก็ข้างล่างเขียนเล็กๆนะฮะว่า Power by Audi นะอันนี้ก็เป็นจุดเด่นของคันนี้ ตุ๊กๆไฟฟ้าคันนี้เนี่ยจะเรียกว่าเป็นตุ๊กๆดัดแปลงก็ไม่ผิดเพราะว่าเขาก็เอา body ลักษณะของตุ๊กๆที่ใช้ทั่วๆไปในบ้านเราที่เราเห็นนี่แหละนะอาจจะเอาแบบไปแล้วก็ไปผลิตที่นู่นนะครับ สิ่งที่เขาต้องการทำคือทำยังไงตุ๊กๆถึงจะไม่เกิดมลพิษ นะทำยังไงมันถึงจะสามารถขนของได้สามารถดัดแปลงเอาไปทำรถประเภทอื่นๆได้ด้วยนะรถขายของรถอะไรต่างๆหรือให้แม่บ้านขี่ไปจ่ายตลาดนะข้างหลังใส่ของก็ยังได้นะครับ นะซึ่งก็ ตอนนี้เนี่ยไอ้ตุ๊กตุ๊กไฟฟ้าที่เอาแบตเตอรี่มาจาก Audi คันนี้เนี่ย มีแผนจะตามตลาดในปี 2023 แล้วนะครับ เป้าหมายสำคัญของบริษัทสตาร์ทอัพแห่งนี้ก็คือการพัฒนาแนวทางในการที่จะนำแบตเตอรี่เก่า นะที่เอาออกมาจากรถยนต์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูง เป็นรถยนต์ ไฟฟ้าที่ใช้แบตเตอรี่แรงดันสูงด้วยนะครับ เอามาใช้เป็น second life นะสำหรับรถที่มีประสิทธิภาพต่ำลงมานะครับ แล้วก็แน่นอนละวิธีการทำอย่างนี้มันคือการที่เรา จะเรียกว่า recycle ก็ไม่ผิดนะหรือ reuse เนี่ยละอันนี้เป็น reuse นะฮะ ก็เราเอามา reuse ในอีกรูปแบบหนึ่ง รูปแบบแบบนี้เนี่ยถูกเอาไปใช้กับที่บ้านเหมือนกัน คือพวกรถยนต์ไฟฟ้าเวลาแบตเตอรี่เขาประสิทธิภาพลดลงเนี่ยเขาก็เอามาทำเป็นแบตเตอรี่แพ็คแล้วก็เอาไปติดที่บ้านนะเรียกว่า power wall อย่างเงี้ยนะก็คือเอาไว้เก็บพลังงานจากแสงอาทิตย์จากอะไรต่างๆนี่ก็ทำได้เหมือนกันนะเพราะว่า มันก็ยังสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องอีกหลายปีก็ถือเป็นการใช้งานรอบที่2ของตัวแบตเตอรี่ก็เป็นการลดการ ใช้วัตถุดิบที่โลกเรามีอยู่อย่างจำกัดนะฮะอย่างตอนนี้ลิเธียมเองราคาก็พุ่งไปเยอะพอสมควรนะครับนะพุ่งไปเยอะมากแล้วก็อีกไม่นานนี้ก็เชื่อว่าจะขาดแคลนแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยอย่างที่เคยเล่าให้ฟังไปในรายการ Auto Talk นะฮะแต่ว่าก็เอาเล่าอีกครั้งกันแล้วกันเราทราบอยู่แล้วล่ะครับว่าตอนนี้เนี่ยรถยนต์ค่ายทุกค่ายเนี่ยพยายามจะ ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าขึ้นมานะครับแต่ว่า ทุกคนตั้งโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าหมดแต่ไม่มีใคร คิดว่าเฮ้ย เราจะต้องตั้งโรงงานแบตเตอรี่คู่ขนานไปด้วยยกเว้นอีลอน มัสก์นะครับ อีลอน มัสก์นี่เขาลงทุนแบบ สะบั้นหันแหลกในครั้งแรกทีเดียวคือลงทั้งผลิตรถยนต์และลงทั้งโรงงานที่เราเรียกว่า Giga Factory ก็คือผลิตแบตเตอรี่ไปด้วยนะครับนะคือการที่เขาทำอย่างนี้เพราะเขารู้ว่าถ้าเขาไปพึ่งจมูกชาวบ้านหายใจเนี่ยสุดท้ายพอทุกคนแย่งกัน เขาก็จะไม่สามารถที่จะซื้อแบตเตอรี่เหล่านั้นได้ในราคาที่เขา พอใจเพราะฉะนั้นก็ตั้งโรงงานผลิตแบตเตอรี่ซะเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้รถแบรนด์ใหญ่ๆหลายๆแบรนด์แม้กระทั่งรถของจีนเองเนี่ย เวลายอดขายมันพุ่งแล้วก็ทุกคนหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าตามนโยบายรัฐบาลหมดเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่า ตอนนี้ทุกคน วิ่งหาแบตเตอรี่กันแทบตายนะครับ ซึ่งแบตเตอรี่ก็เลย มีราคาพุ่งสูงขึ้นนะตามราคา material ที่จะเอามาใช้ทำแบตเตอรี่ก็คือลิเธียมนั่นเองนะครับ อีกตัวหนึ่งที่กำลังขาดแคลนก็คือพวกอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ ใครที่มีโอกาสจะซื้อรถในช่วงนี้ได้ก็ซื้อไปเลยนะครับเพราะว่าหลังจากนี้อาจจะได้เห็นราคา ของรถยนต์ไฟฟ้าที่แพงขึ้นก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ บริษัทสตาร์ทอัพแห่งนี้เนี่ยย้อนกลับมานะครับเขาเป็น บริษัท ลูกครึ่งอินเดียเยอรมันที่จะมาขายสามล้อในอินเดีย เขาไม่ได้แค่ขายรถอย่างเดียวนะ เขาพยายามจะสร้าง partnership สร้างโครงข่าย charging station กระจายทั่วอินเดียนะแล้วก็ แน่นอนละ เขาพยายามจะทำงานร่วมกับคนที่ทำ solar roof นะเพื่อเอาพลังงานจากแสงอาทิตย์เนี่ยเอามาใช้ในการชาร์จเจ้ารถตุ๊กๆไฟฟ้าคันนี้ด้วย เพราะว่าการที่เอาตุ๊กๆไฟฟ้าคันนี้ไปชาร์จที่บ้านเนี่ยนะครับ มันก็จะกลายเป็นว่า เพราะไฟฟ้าในอินเดียเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาจาก ถ่านหินนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าถ้าต้องการให้รถคันนี้มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมจริงๆเนี่ยควรจะเอาพลังงานทดแทนมาใช้ในการผลิตไฟฟ้าป้อนรถคันนี้ด้วยนะเอาไว้ชาร์จมันนะซึ่งก็นี่ก็ถือว่าเป็น นิมิตหมายที่น่าสนใจนะครับสำหรับ เจ้าตุ๊กๆไฟฟ้าที่จะมาขายใน อินเดียคันนี้ ผมก็สงสัยมากเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมของเมืองไทยเราถึงไม่ทำบ้าง นะ แต่ว่าเอาจริงๆถ้าคุณศึกษากันชัดๆก็เพราะว่ากฎหมายบ้านเราเนี่ยตอนนี้ยังล้าหลังอยู่นะครับยังไปกำหนดคุณสมบัติของตัวตุ๊กๆเรื่องของแบตของทะเบียนของอะไรต่างๆพิกัด เครื่องยนต์อะไรเงี้ยจริงๆแล้วตอนนี้มันต้องมี category ใหม่ของรถตุ๊กๆไฟฟ้าออกมาได้แล้วนะแล้วก็ทะเบียนก็ควรจะเป็นแบบใหม่ไม่ควรจะเป็นจำกัดนะครับควรจะให้เขารีบแปลงเพิ่มจำนวนตุ๊กๆไฟฟ้าขึ้นมาก็ยังดีฮะเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ถูกเอามาใช้งานแล้วก็ไม่สร้างมลพิษให้กับกรุงเทพนะอันนี้ก็ฝากผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองไว้ด้วยแล้วกันนะครับเอาละครับนี่เป็นข่าวแรก ข่าวที่2ครับน่าสนใจเหมือนกันข่าวที่2นี่เป็นเรื่องของ งานหนึ่งชื่อว่า Milan Design Week 2002 นะ หลายคนอาจจะงงไงแล้วผมเอาเรื่องของ Milan Design Week มาพูดทำไม เพราะว่ามันเป็นเรื่องของดีไซเนอร์ของอะไรต่างๆแต่จริงๆในงาน Milan Design Week เนี่ยมีงาน เอาแบบ สิ่งของดีไซน์เก๋ๆเท่ๆหรือนวัตกรรมใหม่ๆมาโชว์นะแต่ว่า สิ่งที่กำลังจะพูดถึงต่อไปนี้เนี่ยมันเป็น นวัตกรรมใหม่ที่ อยู่ภายใต้รูปร่างที่คลาสสิก นะครับ ย้อนมาที่เรื่องของ Milan Design Week นะครับ ถ้าหลายคนที่มีโอกาสไปเยี่ยมชมงานพวกนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าเขาก็จะมีดีไซเนอร์เก๋ๆมีสำนักออกแบบเก่งๆเอาสินค้าเอา Product มาโชว์ ในงาน Milan Design Week ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับมี บริษัทที่ชื่อว่า Garage Italia นะก็จะเป็นสำนัก จะ <coughs> เรียกว่าสำนักแต่งก็ได้มั้ง หรือสำนัก Modify รถยนต์นะไฟฟ้านะครับซึ่งก็เป็นสำนักชื่อดังพอสมควรในอิตาลีชื่อ Garage Italia นะฮะซึ่งเดี๋ยวประวัติเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังกันอีกที แต่ใน บูธของ Garage Italia เนี่ยเขามีรถอยู่คันหนึ่งที่เอามาจัดแสดงนะเป็น รถมอเตอร์ไซค์แต่เป็นมอเตอร์ไซค์เวสป้ารุ่นเก่าเวสป้า50หน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวผมเปิดให้ดูกันแล้วกันนะครับ เวสป้า50หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะนี่เห็นไหม นะครับเวสป้า50เนี่ยก็ถือว่าเป็นรถที่คลาสสิกอีกคันหนึ่งนะครับใครที่ไปที่บูธของการาจอิตาเลียจะเห็นเวสป้า50คันนี้จอดอยู่ แต่คนก็สงสัยว่ามันมีอะไรพิเศษ <coughs> นะครับ ถ้าเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วก็ไปขอดูรายละเอียดก็จะพบว่าจริงๆเจ้าเวสป้า50คันนี้ไม่ใช่เวสป้า50ธรรมดา แต่มันมีชื่อพิเศษก็คือ Vespa 50 Special E นะครับคำว่า Special E คันนี้เนี่ยมันก็ถูก ตั้งขึ้นมา บนพื้นฐานของการแปลง รถเดิมนะซึ่งเดิมเป็นรถยนต์ที่ใช้น้ำมัน มันถูกแปลงให้เป็นรถไฟฟ้าครับ คันนี้เป็นรถไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วครับคันนี้นะครับถ้าใคร มองไม่ออกนะเดี๋ยวผมจะเพิ่มรูปอีกรูปหนึ่งเข้าไปให้นะครับนี่จะมองเข้าไปข้างล่างนี่ รูปนี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะ เราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเจ้า มอเตอร์ไซคันนี้เนี่ยพอเปิดเบาะขึ้นมาเนี่ย มันเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแล้วก็มีแบตเตอรี่อยู่ข้างล่างเปิดเบาะขึ้นมามีซ็อกเก็ตแบตเตอรี่เสียบ สิ่งที่การาจอิตาเลียเขาทำก็คือเขายังคง look ภายนอกของมอเตอร์ไซค์คลาสสิกคันนี้ไว้ แล้วเขาไปเปลี่ยนภายใน จากเดิมที่ใช้น้ำมันเนี่ยให้เป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะฮะคราวนี้คนก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะตกลง เจ้ารถคันนี้เนี่ย มันจะถูกผลิตขึ้นมาเป็นกิมมิคเฉยๆหรือว่า อนาคตมันจะผลิตรถรุ่นนี้ขายหรือเปล่านะฮะหรือจะไปเอาไอ้โมเดลนี้มาทำใหม่และขายหรือเปล่านะครับก่อนอื่นที่จะคิดไปถึงตรงนั้นเนี่ยเราต้องมารู้จัก กับ สำนักแต่งนี้ นะฮะการาจอิตาเลียซะก่อนนะครับบริษัทการาจอิตาเลียเนี่ยเริ่มก่อตั้งตั้งแต่ปี 2015 นะครับโดยผู้ก่อตั้งก็คือชื่อว่าลาโปเอลคันส์นะครับ โดยที่ สำนักแต่งนี้เนี่ยทำงานมาเยอะแยะเลยนะครับแต่ส่วนใหญ่เป็นการ จะเรียกว่าไงครับเป็นการเอารถเก่าเนี่ยมาแต่งใหม่ นะครับจริงๆคุณลาโป้เนี่ยจริงๆก็พื้นฐานแกก็เป็นสมาชิกของตระกูลแอคเนลี่นะครับซึ่งตระกูลแอคเนลี่เนี่ยก็เป็น ตระกูลดังของอิตาลีแล้วก็เป็นหลานของอดีตประธานของบริษัทเฟียตนะฮะชื่อว่าจิอานี่แอคเนลี่นะครับ แล้วเขาเองเนี่ยก็มีพี่ชายนะคนหนึ่งก็ชื่อจอห์นเอลคัน ซึ่งจอห์นเอลคันเนี่ยเป็น อดีตประธานของทั้ง บริษัท Ferrari แล้วก็ Stellantis นะครับซึ่งก็มีรถยนต์อยู่ในสังกัดเนี่ยหลายแบรนด์ด้วยกันนะครับ แล้วก็เป็น CEO ของบริษัท Exor ซึ่งบริษัท Exor ตัวนี้ก็เป็น holding company ที่ถือหุ้นใน Ferrari กับใน Stellantis ด้วยนะครับ อันนี้ก็เล่าให้ฟังคร่าวๆให้เห็นว่าจริงๆแล้วเจ้า กาลาชอิตาเลียนี่ไม่ธรรมดานะครับเขามีพื้นฐานความเชื่อมโยงกับตระกูลใหญ่ ของอิตาลีแล้วก็เป็นตระกูลที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์ ดังๆของอิตาลีหลายแบรนด์รวมถึง แบรนด์ มอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับแต่ก่อนหน้านี้กาลาชอิตาเลียเนี่ยไม่เคยแต่งมอเตอร์ไซค์มาก่อนนะครับเขาทำแต่รถยนต์เท่านั้นเองนะแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของกาลาชอิตาเลียที่เขาหันมาจับการแปลงมอเตอร์ไซค์เก่าที่เป็นคลาสสิกเนี่ยให้เป็นไฟฟ้า ตัวสำนักงานใหญ่ของกาลาชอิตาเลียเนี่ยอยู่ที่ เมืองมิลานประเทศอิตาลีครับนะแล้วก็ไอ้เจ้าเวสป้า50 คันนี้เนี่ยถือว่า เป็นมอเตอร์ไซค์คันแรกที่กาลาอิตาเลียตัดสินใจเอามาแปลง ก่อนหน้านี้นะครับเขาก็แปลงรถมาแล้วหลายรุ่นหลายคันนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยในงาน ที่มิลาน Design Week เนี่ยเขาเอารถอีกคันหนึ่งมาโชว์ด้วยนะฮะชื่อรถ Alfa Romeo Spider Duetto Hybrid นะหน้าตาเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะครับนะผมขออนุญาตเอาคันนี้ลงก่อนนะ ก็เจ้า Duetto Hybrid เนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้ครับนี่นะฮะ โอ้โห เท่ไหมอ่ะผมเปิดใหญ่ๆให้ดูกันแล้วกันนะครับ เราจะเห็นว่าเนี่ยเจ้า Duetto Hybrid คันนี้เนี่ย อ๋อที่โชว์ในงานเขามาจอดแบบนี้ครับ นะ Duetto Hybrid คันนี้เนี่ยจอดโชว์อยู่ในงาน ด้วยนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าไฮบริดเสียบปลั๊กได้นะครับที่ทางกาลาชอิตาเลียเขาเอามา modify เหมือนกันนะฮะโดยที่ ทางบริษัทเนี่ย ในครั้งนี้เนี่ยเขาก็เอามาจอดโชว์กันอยู่2คันแล้วครับมีคันนี้นะที่เป็น Alfa Romeo Spider Duetto แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือมอเตอร์ไซค์ที่เราเห็นนั่นแหละครับนะจอดขวางกันอยู่นั่นแหละตัวนั้นนะก็คือ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่เรากำลังพูดถึงนะครับ เอาละครับ คราวนี้หลายคนก็คงสงสัยว่าเอ๊ะทำไมต้องเอา Vespa 50 รุ่นนี้เอามาแปลงเป็นไฟฟ้าด้วยนะครับ พูดง่ายๆก็คือเขาเองต้องมีอะไรบางอย่างที่เขา ผูกพันกับเจ้า Vespa 50 คันนี้แน่ๆนะฮะ ผมก็เลยไปอ่านต่อว่าตกลงเอ๊ะทำไมเหตุผลอะไรนะครับ เขา ทำแผนธุรกิจตัวหนึ่งขึ้นมาครับบริษัทของเขาเนี่ยคือ เขาพยายามที่จะเรียกมันว่า Icon E Series คำว่า Icon E Series เนี่ยหมายถึงว่า มันคือเอารถในที่เป็นไอคอนของตัวเองเนี่ย มาแปลงเป็นไฟฟ้า ก่อนหน้านี้เขาก็เคยทำไปแล้วกับรถ Fiat 500 Jolly กับ Fiat Panda Integral E นะครับเจ้าหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมเอามาโชว์ให้ดู จะได้พอนึกออกกันนะฮะ <coughs> เจ้า Fiat 500 Jolly เนี่ย หลายคันเลยครับนะดีไซน์คลาสสิกแบบนี้ถูกเอามาแปลงให้เป็นไฟฟ้ามาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แต่ว่าเจ้า Vespa 50 เนี่ยมีเหตุผลที่พิเศษ กว่า รุ่นอื่นๆเพราะว่าคุณลาโป้ซึ่งเป็น CEO เนี่ย เขา อธิบายในงานนะครับว่า Vespa 50 Special E คันที่ผมโชว์ให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับนะ ผมเอารูปให้มันเล็กลงหน่อยก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ นี่อ่ะเดี๋ยวผมเอารถขึ้นมาโชว์อีกทีนะครับ นะ ขออนุญาตเอาไว้มุมนี้แล้วกันนะ เจ้า Vespa 50 คันนี้เนี่ย นะฮะมัน มีความพิเศษตรงที่ว่า มันถูกสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึง Giovannino Agnelli ชื่ออ่านยากนะ Giovannino Agnelli เนี่ยก็เป็นลูกพี่ลูกน้องของคุณลาโป้เจ้าของกาลาชิตาเลียนี่เองนะครับ และ คุณ Giovannino Agnelli เนี่ย เป็นลูกพี่ลูกน้องคุณลาโป้และเคยเป็นประธานของบริษัท Piaggio ซึ่งก็เป็นผู้ผลิตมอเตอร์ไซค์ เวสป้ามอเตอร์ไซค์พวกนี้แหละเป็นสกูตเตอร์พวกลักษณะแบบนี้ตั้งแต่ปี 1990 นะฮะก็เขาเนี่ย มีความผูกพันกับบริษัท Piaggio มาก แล้วก็จริงๆแล้ว คุณ Giovannino ที่ คุณลาโป้เขาสร้างมอเตอร์ไซค์เพื่อระลึกถึงเนี่ย ตอนนี้ไม่อยู่แล้วครับเสียชีวิตไปแล้วนะเขาสร้างเพื่อรำลึกถึงความดีความงาม ของ ลูกพี่ลูกน้องเขานะครับตอนนั้นเนี่ยเสียชีวิตด้วยวัยเพียง33ปีเท่านั้นเองด้วยโรคมะเร็งนะ แล้วก็ เขาเนี่ยก่อนเสียชีวิตเนี่ยเขาพยายามจะผลักดันให้มีการก่อตั้งชื่อ museum นะฮะก็คือชื่อ Piaggio Museum ซึ่งสุดท้าย Piaggio Museum เนี่ยก็สร้างจนเสร็จนะครับเสร็จในปี 2000 พอดีแต่เขาเนี่ยเสียชีวิตไปตั้งแต่ปี 1997 ก็ไม่ได้อยู่เปิดพิพิธภัณฑ์ไม่ได้อยู่ดูนะฮะแต่ว่าก็ทำให้พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ยถูกขนานนามในชื่อของเขานะเพราะว่าเขาเป็นคนต้นคิดนะที่จะสร้างพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ นะครับย้อนกลับมาที่เจ้ามอเตอร์ไซค์ Vespa 50 Special E เนี่ยนะครับ สิ่งที่น่าสนใจคือเขาไม่ได้สร้างขึ้นมาคันเดียวครับ ตอนนี้เนี่ยทางกาลาชอิตาเลียเนี่ยมีแผนที่จะ rebuild มอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ขึ้นมาใหม่ แล้วก็ทำเป็นไฟฟ้าเลย 100% นะครับแล้วหลังจากนี้เนี่ยก็จะเปิดให้จองตอนนี้เปิดให้จองแล้วด้วยใครที่ ต้องการที่จะจองเข้าไป pre-order ตามช่องทางต่างๆของ กาลาชอิตาเลียได้เลยนะครับ ตอนนี้ เท่าที่ทราบเบื้องต้นเนี่ยมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคันนี้เนี่ย มีขนาดมอเตอร์ไฟฟ้าคือ7กิโลวัตต์แล้วก็น่าจะวิ่งได้ระยะทางไกลต่อการชาร์จ1ครั้งเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ100กิโลเมตรนะครับสำหรับรายละเอียดเนี่ยก็ยังไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมาชัดเจนอย่างเป็นทางการมากมายนักนะครับแต่ว่าก็ต้องรอติดตามทางเว็บไซต์ของ กาลาชิตาเลียนะครับว่าเขาจะมี ให้เราเข้าไป pre-order ได้เมื่อไหร่นะครับ เอาละครับ episode ที่ 1 ของ Tech and Auto Talk ก็ขอจบไว้ตรงนี้ก็แล้วกันสำหรับ episode แรกนะครับเอาเรื่องของ3ล้อเรื่องของ2ล้อแล้วก็เรื่องของ EV conversion ผมคิดว่าเรื่องของการแปลงรถเก่าให้เป็นรถไฟฟ้านี่ถือเป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่ จะมีความเติบโตอย่างมากในอนาคตอันไม่ไกลนี้นะครับแล้วก็ในเมืองไทยเราเองก็เริ่มมีธุรกิจ บริษัทต่างๆ garage ต่างๆเริ่มหันมาสนใจเรื่องของการแปลง รถเก่าให้เป็นรถไฟฟ้ากันบ้างแล้วแล้วก็ล่าสุดท่านชัชชาติสิทธิพันธ์นะท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็มีการพูดถึงการลด PM 2.5 นะฮะและหนึ่งใน option ของการลด PM 2.5 คือการลดต้นตอ พยายามจะไปแปลงรถเก่า หรือรถที่ใช้แล้วรถที่มีมลพิษสูงไม่ว่าจะเป็นดีเซลหรือเบนซินรุ่นเก่าก็แล้วแต่ให้เป็นรถไฟฟ้า นะก็คือ EV conversion นั่นเองนะครับเอาละครับวันนี้เราก็หวังว่ามันจะมีธุรกิจที่เติบโตต่อไปแต่วันนี้หมดเวลาครับลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ